ดีมากเลยอะค่ะ ประทับใจทุกๆอย่างเลย พอตัวจริงออกมาเนี่ย พี่ว่าสวยกว่าในรูปอีก ก็จริงๆอะมีติดต่อผู้รับเหมาหลายเจ้าเหมือนกัน ถึงจะทำแบบมาเนี่ย แต่เราไม่ได้เห็นถึงงานที่สำเร็จแล้วอะว่ามันออกมาเป็นยังไง แต่ว่าที่ SB เนี่ยพี่ไปเดินแล้วเห็นก็มีความรู้สึกว่าเราน่าจะตัดสินใจจากที่เราเห็นมากกว่าไม่เห็น ก็เลยเลือกเป็น Zelection โจทย์ของเราก็คือต้องการความเรียบหรูดูดี แล้วน้อง interior ก็ช่วยออกแบบ ซึ่งทุกอย่างมันก็ลงตัวทำภาพ 3D ให้ดู พอตัวจริงออกมาเนี่ย พี่ว่าสวยกว่าในรูปอีก พี่ไม่ชอบห้องที่มันกั้นผนังอะค่ะ เปิดประตูเข้ามาแล้วมีซุ้มแล้วเห็นตีจู้เลย อาจจะเป็นชั้นดูเหมือนกั้นห้อง แต่จริงๆไม่ได้กั้น ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เราใช้เป็นห้องส่วนรวมแบบครอบครัว เวลานั่งคุยกันดูหนัง เน้นบ้างว่าด้านหลังโทรทัศน์เนี่ยพี่อยากได้เป็นลายหิน ซึ่งน้องก็จัดเป็นลายนี้มาให้ก็ถูกใจ โดยครอบครัวเราอ่ะเป็นครอบครัวที่ชอบซื้อของ ถ้ามีตู้เก็บของแบบนี้คือมันสามารถเก็บสิ่งที่เราชอบไว้ได้นานๆ พี่ก็เลยเน้นให้มีช่องเก็บของเป็นตู้มากหน่อย คือชอบวัสดุของ Zelection มากๆเลยในเรื่องของหน้าบาน หน้าโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้พี่ก็ไปดูจากที่ช็อปเลย แล้วก็ชอบลายนี้มากๆ ขอเป็นลายนี้เลย พี่ก็มีนั่งทำงานนิดหน่อยที่บ้าน แล้วพี่ว่าออกมาดูดีมาก โซนนี้พี่ขอแบบเป็นพิเศษเลยก็คือลาย butterfly ขอให้มีเรื่องของกระจกเข้ามาผสม แล้วก็เป็นกระจกโทนสีทองแบบนี้ ที่สำคัญก็คือขอให้มันจากพื้นไปถึงสุดเลย ก็จะดูสวยงาม ห้องนั่งเล่นอันนี้ก็คือเผื่อเอาไว้ว่าลูกๆกลับมาอยู่ที่นี่หมดแล้ว บางทีอาจจะไม่พอ พี่ว่าห้องพระก็น่าจะมีเป็นห้องที่ดูดีแล้วก็ใหญ่สักนิดนึง นั่งสวดมนต์ก็สบาย พี่ก็ชอบสีเขียวขี้ม้าเขียวตอง ชอบสีนี้ แล้วก็ผ้าม่าน ผ้าตัวที่เป็นชิ้นบางเนี่ย พี่ก็ระบุว่าขอเป็นสีดำ ชอบมากเลยค่ะ ที่น้องเขาออกแบบมาก็จะมีตู้ที่สำหรับโชว์กระเป๋า อันนี้ก็ยิ่งทำให้ดูดีมากขึ้นเลย ชอบทั้งหมดเลยค่ะ ในขณะที่เขามาทำบ้านให้เราเนี่ย เรื่องความสะอาดความเรียบร้อยเนี่ย ดีมากเลยอะค่ะ ประทับใจทุกๆอย่างเลย สวยครบจบ